สวัสดีครับ ผมณเดชน์ คูกิมิยะพรีเซนเตอร์ของโบต้าพีตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะฮะที่ที่ได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโบต้าพีก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีวินัยในการกิน แล้วก็การออกกำลังกายดูแลสุขภาพอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ พอได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าที่เป็นเรื่องกับของสุขภาพด้วย ผมก็รู้สึกว่าเออโชคดีของเราด้วยที่เราเป็นเหมือนอีกหนึ่งตัวแทนที่จะได้บอกผู้บริโภคหรือว่าคนอื่นๆว่าเออมันไม่ใช่เรื่องยากโดยเฉพาะเรื่องของการบริโภคหรืออาหารการกิน ในปริมาณที่มันมันดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ย เป็นคนที่จะบอกว่าเสพติดการออกกำลังกายก็ว่าได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบ balance คือจริงๆแล้วกินก็กินเยอะ มีจังหวะที่กินแบบเต็มที่มากๆด้วย แล้วก็มีจังหวะที่รู้สึกผ่อน แล้วก็หันมาโฟกัสเรื่องของอาหารการกิน คือพยายามที่จะ balance ทุกอย่างให้มันมันมันดีที่สุด เพราะว่าหนึ่งก็คือเราเป็นนักแสดงเนาะก็ต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานอยู่แล้วในส่วนหนึ่ง พอมาในเรื่องของรูปร่าง หรือว่าเรื่องของสุขภาพภายในเนี่ยผมจะเป็นคนที่ทั้งโยคะนะฮะทั้งวิ่ง cardio ทั้ง weightlifting นะครับมีว่ายน้ำบ้างมีปั่นจักรยาน เป็นคนคละกีฬาไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลตัวเอง กินอาหารครบห้าหมู่ด้วย กินพวกผักผลไม้ พวกวิตามิน อาหารเสริมอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นสิ่งสำคัญ เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับการที่จะซื้ออาหารมากิน การที่เราได้มีโบต้าพีสักซองหนึ่งติดตัว ไม่ว่าจะไปทำอะไรทำงานหรือว่าไปเที่ยว ก็ถือว่าเป็นการให้คุณค่า ของโปรตีนให้กับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็อย่าลืมว่าอาหารเสริมที่ดีนะครับผมก็คืออาหารเสริมที่มีการผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้มาตรฐานด้วย เพราะฉะนั้นคิดถึงโปรตีนผมว่าโดยเฉพาะโปรตีนพืชนะครับก็คือโบต้าพีแน่นอนพกติดไว้ซองหนึ่งสบายใจ